มาร่วมงาน ส่งอาจารย์วสันต์ พงศ์สุประดิษฐ์ขึ้นสวรรค์กันจำนวนมากทีเดียว แต่มีวิทยากรท่านหนึ่งนักพูดท่านหนึ่งก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตร ใกล้ชิดกับอาจารย์วสันต์ พงศ์สุประดิษฐ์เป็นอย่างยิ่ง ผมจะถือโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ดรพนม ปีเจริญครับขึ้นมากล่าวแสดงความไว้อาลัยให้กับอาจารย์วสันต์ พงศ์สุประดิษฐ์ครับขอเรียนเชิญดรพนม ปีเจริญครับ
กราบนมัสการพระคุณครับ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับขอบคุณเป็นเสน่ห์ศรีสุวรรณ เพื่อนๆนักพูดที่รักทุกท่านครับ สองสามคืนมานี้ผม ได้รับคำถามที่เหมือนเหมือนกันอยู่คำถามหนึ่งว่า ผมกับอาจารย์วสันต์สนิทกันมากน้อยขนาดไหน ผมก็หานิยามสรุปไม่ได้ว่าสนิทกันมากไหน เพียงแต่บอกได้ว่าถ้าสนิทกันมากกว่านี้ก็คงเป็นสามีภรรยากันไปแล้ว เพราะว่า อาจารย์วสันต์กับผมเนี่ย เสมือน เป็นลมใต้ปีกให้กันและกันมาตลอด มีบางเรื่องที่ผมเป็นคนต้นคิด หรือเป็นคนต้นเรื่อง อาจารย์วสันต์ก็จะไปเก็บลงในรายละเอียด แล้วก็ช่วยสานต่อ บางเรื่อง อาจารย์วสันต์ก็จะเป็นคนต้นคิด ผมก็จะมาเก็บในรายละเอียด หรือบางทีบางครั้งเราทำงานด้วยกันเราก็ช่วยกันคิด เป็นทั้งผู้นำผู้ตามสลับกันแบบนี้ แล้วก็เป็นเพื่อนที่ แทบไม่เคยทะเลาะกันเลย มีผิดใจหรือเข้าใจผิดกันอยู่ครั้งเดียว แล้วเป็นความเข้าใจผิดที่แบบ น่าเสียดายมากที่เราห่างเหินกันไปปีสองปี ซึ่งทั้งคู่เสียโอกาสมาก พอกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เรารู้สึกเสียดายเวลาเหล่านั้นไปมากเลยที่เราแบบห่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นทำรายการทีวี ผมก็จะเป็นคนที่ประสานงานกับช่องเพื่อจะเอาเวลามา พอได้เวลามาก็จะมาบอกอาจารย์วสันต์ว่าเฮ้ยทำอะไรกันดี เรื่องทุนไม่เป็นไรเดี๋ยวหาได้ที่ว่าทำอะไรถึงจะให้รายการอยู่รอดแล้วก็ตั้งบริษัทสปีดเอนเตอร์เทนเมนต์ขึ้นมาแล้วช่วยบริหารจนกระทั่งเติบโตมีรายการคู่ปากคู่ปรับห้าสิบห้ามาเหนือเมฆชื่อนั้นสำคัญจะไหน มีรายการเกิดขึ้นหลายรายการมากยอมรับเลยว่าช่วงนั้นบริษัทฐานะการเงินดีมากโฆษณาดีมากรายได้ก็ดีมาก พอผมมาทำบริษัทเนเจอร์ไลฟ์จำกัด ผมบอกอาจารย์ ยุ่งกันทุกวัน ท่านอาจารย์วสันต์เป็นเนติกรอยู่ การเคหะ ยุทุกวันอาจารย์ออก ออกเถอะ เงินเดือนแค่นี้ พูดวันเดียวก็ได้แล้ว ออกเถอะ แล้วอาจารย์มารับเงินเดือนที่บริษัทผมผมให้อาจารย์อยู่ที่ปรึกษา เพราะนั้นเนี่ยเงินเดือนที่บริษัทกับ เงินเดือนที่การเคหะมีปัญหาเดี๋ยวผมดูแลให้ นะ แล้วอาจารย์ออกรถใหม่เลย ยุแบบนี้ทุกวัน จนอาจารย์วสันต์ลาออกจากการเคหะ ก็สมประสงค์ผมก็คือ อยากไปผูกติดกันตรงนั้น เสร็จแล้ว พอทำงานด้วยกันทีนี้ มันไม่ใช่แค่เงินเดือนที่บริษัทเล็กน้อย หรืองานบรรยายเล็กน้อยเดินสายด้วยกัน แล้วการเดินสายด้วยกันเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่น่ารักน่ารักเยอะมาก ไปวัดสวนแก้ว ไปพูดที่วัดสวนแก้วเดินออกมาด้วยกันแม่ค้าทักชัดมากตอนนั้นกำลังดังออกรายการทีวีวันดีของพี่แอ้ จาริกาธรรมเกศรแม่ค้าทักเสียงดังฟังชัดมากสวัสดีอาจารย์สุขุม อาจารย์สันเอ่อไม่ใช่ครับผมวสันต์พงศ์สุประดิษฐ์ครับอันแน่อย่ามาหลอกป้าเลยป้าดูทีวีวันนี้บ่อยอาจารย์สุขุม คือแกผิดอย่างมั่นใจมาก ผมบอกเออให้แกผิดอย่างมั่นใจเลยกัน จนทุกวันนี้ผมว่าแกก็ยังเชื่ออยู่ว่าอาจารย์วสันต์เป็นอาจารย์สุขุม แล้วคนถ้าไม่สนิทกับอาจารย์วสันต์เนี่ยจะไม่รู้เลยว่าอาจารย์วสันต์เนี่ย ไม่ชอบแกเลย แล้วเกลียดแกมาก บริษัทผมเนี่ยเอาผู้จัดการไปสัมมนาที่วังสิงห์รีสอร์ทเมืองกาญจนบุรี วิทยากรก็ต้องมีที่หลับที่นอนดีหน่อย ก็เปิดห้องอาจารย์วสันต์นอน ดังเป็นท้องฟ้ามีอาจารย์วสันต์คนเดียวที่บอกว่านอนไม่หลับเลย เพราะที่ห้องมีตุ๊กแก ทั้งรีสอร์ท ไม่มีใครเจอตุ๊กแกเลยห้องแกห้องเดียวที่มีตุ๊กแก แล้วแกนอนได้ไม่ได้ทั้งคืนเพราะว่าลืมตาทางตามองตุ๊กแกทั้งคืนว่ามันจะตกลงมาไหม นี่เป็นความน่ารักที่เราเราอยู่ด้วยกันมา แล้วได้เห็นว่า ถ้าไม่สนิทกันจริงผมว่าเพื่อนวิทยากรก็ไม่รู้ผมเพิ่งเล่าให้อาจารย์สุขุมฟังเมื่อสักครู่เองว่า จะมีใครสักกี่คนที่รู้ว่าเช้ากลางวันเย็น คือเวลาเย็น ถามทำไม คือ <coughs> โทษนะอาจารย์วสันต์เป็นคนฉะเชิงเทรา เป็นคนต่างจังหวัด แล้วตอนเด็กๆเนี่ย สิ่งที่แกรอคอยก็คือ รอพ่อแม่กลับไปจากทำงาน แล้วตอนพระอาทิตย์โพเพลเนี่ย แกจะเศร้านะ แกบอก แกไม่มีความสุขเลย อยากให้พ่อแม่ กลับมาถึงบ้านไวๆ แล้วแกคุยกับผม คือถ้าไม่สนิทแกคงไม่เล่าให้ฟัง อนุเกียรติเนี่ยครับ ผมเนี่ย เป็นคนที่ชอบเขี่ยบอลให้อาจารย์วสันต์ตลอด หลายเรื่อง ที่เพื่อนวิทยากรไม่รู้ผมมีเพื่อนเยอะพรรคพวกเยอะ อาจารย์ธนิตศรีกินดีกับเทียรี่เมฆวัฒนาผมไม่ทราบวันนี้มาด้วยเปล่า มาขอให้ผมช่วยแต่งเพลงให้ ผมบอกไหนเล่ามาที่เอาโทนประมาณไหน เทียรี่บอกอยากได้แนวเสียดสี บวกสนุกสนุกจังหวะมันๆเดี๋ยวผมทำทำนอง ทำจังหวะให้ทำท่อนฮุกให้ให้ผมช่วยแต่งหน่อยบอกโอ้ถ้าแนวเสียดสีนี่อาจารย์ โยนลูกมาให้อาจารย์วสันต์ เพลงที่ออกมาก็คือ ปาปายาปอกปอก กับยุ่งเหมือนยุงตีกัน นี่คือเพลงที่อาจารย์วสันต์ พงศ์สุประดิษฐ์แต่งให้เทียรี่เมฆวัฒนาซึ่งน้อยคนนักที่รู้ ก็ด้วยความที่พวกเยอะอีก กำธรทัพบรรลัย สร้างหนังจะสร้างหนังเรื่องมาดามยี่หุก็มาหาผมที่บริษัท แต่พี่น้อง ช่วยเขียน dialogue ให้หน่อย ผมไม่ชอบ dialogue ตอนนั้น กำธรยังไม่ป่วย อาจารย์ช่วยเขียน dialogue ให้หน่อย dialogue ก็คือเขียนมุกตลกใหม่ให้หน่อยไอ้เนี่ยมุกตลกมันไม่ทันสมัยมาดามยี่หุเนี่ยเป็นสาวสวยเป็นบ้านนอกแต่แต่อยากได้ความทันสมัย ผม ผมก็หันไปทันไปมองอาจารย์วสันต์อาจารย์วสันต์รู้เลยผมจะโยนให้แล้วอาจารย์วสันต์บอกอย่าอย่ามุกตลกเนี่ยอาจารย์มีเยอะมากกว่าผมอาจารย์พนมไปเลย เวรกรรมก็เลยต้องมาตกที่ผมหนาขนาดรองรอง Yellow Pages บทเลยมาดามยี่หุ ผมก็เลยต้องแก้ให้กำธรทัพอะไร และนี่คือเหตุผลที่ผมกับอาจารย์วสันต์ ถึงมีเพื่อนที่รักเยอะมาก เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเทียรี่ ไม่ว่าจะเป็นกำธรไม่ว่าจะเป็นใครอีกหลายๆคนผมเชื่อว่าเป็นน้องวิษณุหรือหลายๆคนที่เป็นเพื่อนที่เราเคยไปช่วยกันมาเนี่ย เราไม่เคยเรียกร้องเงินเลย ทำให้เขารู้สึกว่ารักและเป็นเพื่อนและเป็นกัลยาณมิตร แล้วอาจารย์วสันต์ก็เป็นอย่างนี้มาตลอด อาจารย์วันชัยสอนสลิถามผมเมื่อกี้นี้ว่า ระหว่างอาจารย์พนมกับอาจารย์วสันต์เนี่ย ปากใครกันไกลมากกว่ากัน ผมก็บอกว่า จริงๆอะปากร้ายทั้งคู่นั่นแหละ แต่อาจารย์วสันต์เนี่ย เป็นกรรไกร บวกมีดโกน ฟันแล้วไม่เลี้ยงฉับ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 รับทันก็รับไปรับไม่ทันก็ช่วยไม่ได้ ส่วนผมเนี่ย ฟันเสร็จแล้ว คนที่ฟังเนี่ยจะกลับไปตายที่บ้านเพราะกลับไปนึกออกว่าโอ้นี่เขาด่ากูนี่หว่า เราสองคนจะมีอะไรที่เหมือนและต่างกัน จึงเป็นลมใต้ปีกให้ซึ่งกันและกันและเป็นอย่างนี้มาตลอดเกื้อกูลกันมาตลอด อาจารย์วสันต์ ไม่เคยคิดร้ายกับผม และผมก็ไม่เคยคิดร้ายกับอาจารย์วสันต์ จนเป็นเพื่อนอยู่กันจนถึงทุกวันนี้ ผมพูดต่อหน้าน้องๆเพื่อนๆต่อหน้าหลวงศพอาจารย์วสันต์ทุกคืนที่สวด บอกว่าการเกิดตั้งอยู่ดับไปเป็นเรื่องปกติธรรมชาติ ธรรมะ ธรรมดาเป็นเรื่องเดียวกัน เพราะฉะนั้นอาจารย์วสันต์ไปก่อนก็คงไปตั้งหลักคุยกับอาจารย์ผานิช ว่าจะตั้งชมรมนักพูดยังไง แล้วทุกคนก็คงต้องตามไป การอาจารย์เสน่ห์ไว้เป็นคนสุดท้าย เพราะว่าอาจารย์เสน่ห์จะรู้เรื่องพิธีกรรมรู้เรื่องของการทำกิจกรรมเพื่อให้ทุกคนไปสู่สุคติได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นอาจารย์เสน่ห์จะอยู่เป็นคนสุดท้ายจัดการวิทยากรทุกคนให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยตามขึ้นไป ท้ายที่สุดนี้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ผมยังยืนยัน ไม่ใช่พูดเพราะว่าเป็นวิทยากร แต่พูดในฐานะเพื่อน วสันต์เป็นคนดีแล้วก็จะขึ้นไปอยู่ข้างบน อย่างมีความสุข ขอบคุณครับ